ครับคน 60 ปีขึ้นไปที่มีอยู่ประมาณ 3 ล้านเนี่ยนะครับตกลงแล้วเหลือเท่าไหร่ สมมุตินะครับสมมุติว่า เหลือประมาณสัก 100,000 คน กระทรวงการคลังก็จะไปดูครับว่าใน 100,000 คนเนี่ยท่านผู้ชมท่านผู้ฟังครับว่ามีใครแบบไหนอย่างไรบ้าง เช่น เจตจำนงฉันไม่รับก็ไม่ว่ากัน แต่เจตจำนงอยากรับแต่ไม่มีสมาร์ทโฟน หรือว่าไม่ค่อยถนัดกับการโหลดเข้าไปในแอปทางรัฐ อันนี้ก็เป็นสภาพปัญหาที่รัฐบาลไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับ ก็จะเตรียมการแล้วก็หารือกันครับท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง ท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการทั้งสองท่าน พบกับผมครับแล้วก็พูดคุยกันบอกว่า หลังวันที่ 28 เมษายนจะทราบแล้วล่ะ ว่าวิธีการที่จะทำให้กับกลุ่มบุคคลที่ไม่มีสมาร์ทโฟน หรือว่าไอ้โทรศัพท์มือถือที่มันมีแอปพลิเคชันอะไรเนี่ย คุณลุงคุณป้าบอกโอ๊ยไม่รู้จักวันๆก็ไม่ได้ค่อยเข้าไปดูอยู่แล้ว ผมก็พยายามเน้นย้ำนะครับว่าให้ลูกหลานเนี่ยช่วยกันหน่อย ช่วยคุณพ่อคุณแม่ปู่ย่าตายายที่เขาไม่ถนัดหน่อย เพราะฉะนั้นย้ำนะครับ เงินหมื่นเฟส2ไม่ต้องห่วงครับ หลังวันที่ 28 เมษายนรัฐบาลจะสรุปอีกครั้งให้กับท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังนะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ สวัสดีทั้งทางโซเชียลมีเดียและทาง NBT HD 2 พบกับรายการเสียงจากใจไทยคู่ฟ้ากับผมจิรายุห่วงทรัพย์เป็นประจำทุกเช้าวันเสาร์ครับ 8 นาฬิกาเป็นต้นไป วันนี้เช้าวันเสาร์ท่านผู้ชมครับในแต่ละจังหวัดทั้ง 76 จังหวัดทั่วประเทศไทย มีการเลือกตั้งนายกอบจ. นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดครับและก็สมาชิกสภาจังหวัด หรือที่เรียกกันว่าสจ.วันนี้ขอเชิญชวนท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังที่ติดตามรับฟังรายการเสียงจากใจไทยคู่ฟ้าจบแล้วนะครับ 8:30 น.คูหาเปิดก็สามารถไปลงคะแนนเลือกคนที่รักได้ในจังหวัดของท่านนะครับ ทั้งอบจ.และก็สจ.ครับท่านผู้ชมครับ ในวันพรุ่งนี้เป็นวันอาทิตย์ จิรายุพูดทำไมวันอาทิตย์รู้อยู่แล้ว พรุ่งนี้วันอาทิตย์แรกของนายกรัฐมนตรีแพทองธารชินวัตรครับพรุ่งนี้ท่านนายกรัฐมนตรีก็จะจัดรายการ ซึ่งจะคล้ายๆกับในอดีตนะครับที่เราเรียกกันว่านายกพบประชาชน แต่ว่าตอนนี้รูปแบบก็เปลี่ยนไปครับ เทคโนโลยีสมัยใหม่ ภาพลักษณ์เรียกว่าลุคใหม่ว่างั้นเลย พรุ่งนี้ครับเวลา 8 นาฬิกาเป็นต้นไปท่านนายกรัฐมนตรีก็จะจัดรายการที่มีชื่อว่าโอกาสไทยกับนายกแพทองธารครับก็จะจัดทุกต้นเดือนนะครับเฉพาะวันอาทิตย์ 8 นาฬิกาไปจนถึง 8 นาฬิกา 30 นาทีเวลาประมาณกับรายการผมเนี่ยแหละครับแต่ว่าเป็นวันอาทิตย์ทุกต้นเดือนพูดง่ายๆก็คือสัปดาห์โทษครับเดือนละ 1 ครั้ง นอกจากนี้ครับท่านผู้ชมสามารถชมได้ทาง NBT HD ช่องที่ 2 แล้วเนี่ยนะครับก็ยังสามารถรับชมได้ทางสถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบกช่อง 5 หรือททบ 5 เวลาเดียวกันครับพรุ่งนี้ 8 นาฬิกาไปจนถึง 8 นาฬิกา 30 นาทีครับแต่ถ้าเกิดชมไม่ทัน เปิดไปที่ช่อง 9 หรือว่า MCOT HD จะออกอากาศเวลาประมาณสัก 9:30 น.ก็สามารถรับชมได้อีกครั้งหนึ่งนะครับส่วนแฟนๆรายการที่อาจจะบอกว่าฟังเสียงท่านนายกรัฐมนตรีผ่านทางวิทยุ ตอนเย็นครับก็จะนำมาออกอากาศอีกครั้งในช่วงหลัง 18 นาฬิกาในวันพรุ่งนี้เช่นเดียวกันครับทางคลื่น 100.5 วิทยุแห่งประเทศไทยรับฟังได้ทั่วประเทศไทยครับเรื่องที่ท่านนายกรัฐมนตรีจะพูดในวันพรุ่งนี้แม้ผมจะพูดไปหมดก็จะกระไรอยู่นะครับก็จะเป็นเรื่องของโอกาสไทยโอกาสของประเทศไทยในปีนี้และปีต่อไปครับชีวิตของคนเราไม่ว่าจะทำธุรกิจหรือการงานอะไรก็แล้วแต่ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังครับต้องวางแผนชีวิตเช่นเดียวกันครับถ้าประเทศของเราไม่กำหนดทิศทางหรือว่าไม่สร้างโอกาสหรือว่าไม่พยายามจะดำเนินการใดๆเนี่ยเราก็จะมองไม่เห็นอนาคตเพราะฉะนั้นพรุ่งนี้ลองฟังครับท่านนายกรัฐมนตรีก็จะเล่าเรื่องราวที่ท่านเดินทางไปต่างประเทศไปพบกับผู้นำระดับโลกและก็ไปเจรจาความโดยเฉพาะ FTA ของยุโรปได้มา4ประเทศการค้าขายก็มีการเจริญสัมพันธไมตรีกันอย่างนี้เป็นต้นเรื่องเงินเฟส2เฟส3ก็ต้องรอฟังท่านนายกรัฐมนตรีนะครับและนอกจากนี้ครับเรื่องของโอดอส1อำเภอ1ทุนที่น้องๆนักเรียนนักศึกษาทำไมจะต้องเป็นคนในเมืองคนในตำบลคนในหมู่บ้านคนในอำเภอที่อยู่ห่างไกลเขามีโอกาสและมีสิทธิ์เท่าเทียมกันใช่หรือไม่อันนี้เป็นคำถามสำคัญครับพรุ่งนี้ท่านนายกรัฐมนตรีก็จะนำมาอธิบายให้กับพี่น้องประชาชนผ่านทางรายการโอกาสไทยนะครับกับนายกแพทองธารพรุ่งนี้ 8 โมงเช้าเป็นต้นไปครับ ไปดูเรื่องต่อมาท่านผู้ชมครับเรื่องของเงินหมื่นเฟส2หลายท่านก็ถามกันเยอะครับบอกว่าตั้งแต่วันจันทร์ที่ผ่านมา 27 มกราคมท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังครับคุณพ่อคุณแม่ครับผมไม่อยากเรียกว่าเงินผู้สูงวัยนะฮะผมยังมีความเชื่อว่าคนอายุ 60 ปีขึ้นไปเนี่ยยังแข็งแรงใช่ไหมครับ หลายท่านบอกใช่จิรายุฉันยังแข็งแรงอยู่เลยเนี่ยยังไปเตะฟุตบอลยังไปเดินตลาดยังขี่จักรยานโน่นนี่นั่นไม่เป็นไรครับเพราะกลุ่มคนที่มีอายุ 60 ปีขึ้นไปที่ผมเรียกว่า 60 plus หรือว่า 60 บวกเนี่ยนะหลายท่านอาจจะบอกว่าโอ้โหบางท่านก็ 90 ปีบางท่านก็ 85 บางท่านแตะ100เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับการเข้าถึงเทคโนโลยีก็แตกต่างกันไปเงินหมื่นเฟส2ครับมีการโอนเงินให้กับผู้ที่มีอายุ 60 ปีขึ้นไปเนี่ยประมาณสัก3 ล้านคนปรากฏว่า 2-3 วันที่ผ่านมาครับทางกระทรวงการคลังก็รายงานเข้ามานะครับบอกว่าการโอนครั้งแรกเนี่ยได้ไปประมาณสัก2 ล้านกว่าบัญชีหมายความว่ายังเหลืออีกประมาณเกือบ1 ล้านบัญชีไม่ต้องตกใจนะครับเดี๋ยวทางกระทรวงการคลังจะโอนเงินหมื่นเฟส2ให้กับ 60 plus หรือว่าผู้มีอายุ 60 ปีขึ้นไปเนี่ยท่านผู้ชมท่านผู้ฟังครับในวันที่ 28 นี่เดือนอะไรฮะกุมภาพันธ์ใช่ไหมครับ28 กุมภาพันธ์1ครั้ง จากนั้นครับ 28 มีนาคมครั้งที่ 2 จากนั้นครับ 28 เมษายนครั้งที่ 3 หมายความว่ารัฐบาลจะโอนซ้ำแต่ไม่ได้โอนเบิ้ลนะฮะโอนซ้ำนะครับให้กับ คนอายุ 60 ปีขึ้นไปเนี่ย3ครั้ง จากนั้นเมื่อปิดจ็อบเรียบร้อยครับเราจะมาดูตัวเลขท่านผู้ชมท่านผู้ฟังครับว่าคน6โทษครับคน 60 ปีขึ้นไปที่มีอยู่ประมาณ 3 ล้านเนี่ยนะครับตกลงแล้วเหลือเท่าไหร่ สมมุตินะครับสมมุติว่า เหลือประมาณสัก 100,000 คน กระทรวงการคลังก็จะไปดูครับว่าใน 100,000 คนเนี่ยท่านผู้ชมท่านผู้ฟังครับว่ามีใครแบบไหนอย่างไรบ้างเช่นเจตจำนงฉันไม่รับก็ไม่ว่ากันแต่เจตจำนงอยากรับแต่ไม่มีสมาร์ทโฟนหรือว่าไม่ค่อยถนัดกับการโหลดเข้าไปในแอปทางรัฐอันนี้ก็เป็นสภาพปัญหาที่รัฐบาลไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับก็จะเตรียมการแล้วก็หารือกันครับท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการทั้งสองท่านพบกับผมครับแล้วก็พูดคุยกันบอกว่าหลังวันที่ 28 เมษายนจะทราบแล้วล่ะว่าวิธีการที่จะทำให้กับกลุ่มบุคคลที่ไม่มีสมาร์ทโฟนหรือว่าไอ้โทรศัพท์มือถือที่มันมีแอปพลิเคชันอะไรเนี่ย คุณลุงคุณป้าบอกโอ้ไม่รู้จักวันๆก็ไม่ได้ค่อยเข้าไปดูอยู่แล้วผมก็พยายามเน้นย้ำนะครับว่าให้ลูกหลานเนี่ยช่วยกันหน่อยช่วยคุณพ่อคุณแม่ปู่ย่าตายายที่เขาไม่ถนัดหน่อยเพราะฉะนั้นย้ำนะครับ เงินหมื่นเฟส2ไม่ต้องห่วงครับหลังวันที่ 28 เมษายนรัฐบาลจะสรุปอีกครั้งให้กับท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังนะครับ ใช้เงินกันในช่วงสัปดาห์นี้สินเจียอยู่อีสินนี้หัวใช้เฮ่งเฮ่งรวยรวยครับ